มาครับ มีหลายคนถามผมเข้ามาว่า พ่นไป ทำสีแข็งไป หรือว่าสีอะไรกันแล้วแต่สีเสื้อสูบฝาสูบ ขันเข้าไปเนี่ย ตรงที่เราขันน่ะหัวน็อตอะสีมันจะแตกไหมครับ แตกครับ แตกครับถ้าไม่มีวิธีขันเข้าไป แตกทุกคนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้แตกไหม แตกไหม ไม่แตก อันนี้แตกไหม ไม่แตก ไม่แตกนะครับเนี่ยไม่แตกทั้งตัวเลย บางคนเขาก็ อยากได้ไวๆ อยากได้ไวๆทำสีแข็งสีอะไรเนี่ยอยากได้ไวๆ2 วัน ได้ไหมครับวันเดียวได้ไหมครับได้ครับ ได้เหมือนกัน ขันเข้าไปแตกไหม ถ้าสีมันไม่แข็งตัวครับ มันแตกอยู่แล้วแหละ ใครๆก็แตก ใครๆทำมามันก็แตกถ้าสีมันไม่แข็งตัวนะ พ่นวันเดียวสีมันยังไม่แข็งตัวครับมันยังไม่เซฟตัวมันก็ข้างนอกอะมันแข็ง เนี่ยแต่ข้างในมันยังไม่แข็ง รู้ไหมที่ผมทำเนี่ยที่ไขเข้าไปแล้วมันไม่แตกเนี่ยเป็นเพราะอะไร นี่ครับ จาระบี จาระบีนะ ทาตรงหัวน็อตเนี่ยตรงใต้น็อตที่เราจะ ให้มันลื่นและขันพอตึงๆมือ ขันนะเอียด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 เข้าไปเลยมันก็ไม่แตก มันไม่แตกหรอกครับเนี่ยถ้าใช้จาระบีนะใช้ทาระบีทาเข้าไป หน้าสัมผัสน็อตตรงเนี้ย มันก็ฝืดอยู่แล้ว มันเข้าไปเจอกับสีใหม่ๆมันก็หนืดเข้าใหญ่เลยมันก็อิดอิดแล้วมันก็แตกเลยทีนี้สีมันก็จะแตกแต่ถ้า เราใช้จาระบีเนี่ยใช้จาระบีทาไว้ทาลูบๆไปเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยทาลูบๆขอบๆเนี้ยไปทาเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไรให้มันเปื้อนไปเลยทาลงมาเยอะๆแล้วก็ขันเข้าไปดูว่ามันจะแตกไหม ผมว่ามันไม่แตกหรอก หลายคนถามผมว่า อัดเข้าไปอัดเข้าไปมันไม่แตกมันก็ปิ้นออก บางคนอัดเข้าไปเต็มที่เลยไม่ต้องเต็มที่หรอก น็อตแม่งมีต้องกี่ตัวเนี่ยดูดิเนี่ยน็อตแข็งมีต้องกี่ตัวขันเพราะแค่พอตึงตึงมือเนี่ยทุกตัวเนี่ยเอาแค่พอตึงตึงมือมันก็อยู่แล้วมันมีประเก็น น้ำมันเครื่องมันไม่ไหลออกมาหรอก เอาจาระบีลูบๆเนี่ยลูบๆตรงนี้นะทาไปเยอะก็ได้แล้วก็ทาตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้แล้วก็ทาเกลียวแล้วลองขันเข้าไป ขันเข้าไปแล้ว อัดเข้าไปพอตึงมือ ลองดูลองดู ลองเอาไปดูนะลองทำดูผมว่ามันไม่แตกหรอก เขาถามกันมาว่าหัวน็อตจะแตกไหมทำสีหัวน็อตมันจะแตกไหมเอาลองไปทำดู จะได้รู้ว่าผมโกหกไม่โกหก อันนี้แลกเกอร์ 2K เนี่ย นี่มันเปิดจาระบีหน่อยครับข้าวจาระบีเดี๋ยวล้างออก